เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน ที่ผ่านมาพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยมีพิธีเปิดปีเยาวชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นโอกาสดีที่พระศาสนจักรเราอยากจะให้ความสำคัญกับงานอภิบาลเยาวชน เนื่องจากว่าเยาวชนเป็นปัจจุบันและเป็นอนาคตของ ประเทศไทยของชุมชน และก็ของพระศาสนจักรด้วยแน่นอนนะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ให้ความสำคัญกับบรรดาลูกๆเยาวชนพ่อเองมีโอกาสไปร่วมประชุม สมัชชาพระสังฆราชเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนและกระแสเรียกเนี่ยนะครับที่กรุงโรมเป็นเวลาถึง 4 สัปดาห์เมื่อเดือนตุลาคม 2 ปีที่แล้วคือปี 2018 พ่อดีใจมากนะครับที่แผนกเยาวชนในประเทศไทยได้เสนอ ให้เห็นว่าเสนอสภาพระสังฆราชให้เห็นความสำคัญเสนอให้เป็นปีคาทอลิกนะครับในยุคนี้เป็นยุคที่ สมเด็จพระสันตะปาปาอยากให้พวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ได้ฟัง ว่าเยาวชนต้องการอะไรเพื่อจะได้พัฒนาเยาวชนให้มีความสุขในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องทางด้านครอบครัวชุมชนเพราะรู้สึกเสียดายที่ เยาวชนบางคนเนี่ยที่ บางครั้งก็ท้อใจ แล้วก็ซึมเศร้าไปจึงขอเป็นกำลังใจให้กับบรรดาลูกๆเยาวชนนะครับอยากจะให้ศึกษาว่าพระศาสนจักรคาทอลิกของเราเนี่ยสนใจคือถ้าหากว่าเยาวชนขาดรากนะครับ ปาบอกถ้าเยาวชนไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชีวิตของประเทศชาติบ้านเมืองของเราแล้วเนี่ยเราจะถูกชักจูงไปได้ง่ายๆนะครับเราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเราเรียนรู้พ่อดีใจพ่อเชื่อว่าเยาวชนทุกคนที่ เข้าวัดเนี่ยยังมีเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าอยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้เห็นว่าศาสนาเป็นสิ่งจำเป็นและกับพระเยซูเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะครับตั้งแต่ในบทที่1สมเด็จพระสันตะปาปาก็บอกว่าพ่อขอเชิญชวน ลูกๆนะครับให้ เห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงพระชนอยู่พระองค์เป็นความหวังของเราครับแล้วก็ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อในพระองค์เนี่ยเรา ทำให้ครอบครัวทำให้ครูบาอาจารย์ทำให้พวกเราพระสงฆ์นักบวช ทำให้ชุมชนของเรามีสันติสุขมากขึ้นมีโครงการต่างๆนะครับอยู่หลายโครงการ8โครงการสังฆมณฑลเชียงใหม่ขอพระเจ้าอวยพรครับ